ช้างศึกสยบฮ่องกงได้อีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับทุกท่าน ทีมชาติไทยชุดใหญ่แข่งจบเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ ทีมชาติไทยแข่งอุ่นเครื่องช่วง FIFA Day ไปเยือนฮ่องกง ผลนัดก่อนของไทยนั้นเสมอกับไต้หวันไป สองประตูต่อสอง มานัดนี้ต้องชนะเท่านั้นนะครับ แล้วมานัดเจอกับฮ่องกงนั้นไทยก็เล่นได้ดีกว่านัดไต้หวันเยอะเลย ฮ่องกงนั้นเขาตั้งรับตั้งแต่ครึ่งแรกยันครึ่งหลัง แต่พอเจอไทยยิงจากธีรศิลป์แดงดาไปนั้น ทำให้ต้องมาเปิดเกมรุกกับไทย ส่วนไทยนั้นก็ครองบอลได้เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลัง จังหวะในการยิงของไทยก็เยอะกว่า แต่ยิงออกสักส่วนใหญ่นะครับ ทีมชาติไทยชุดนี้เล่นได้ดีหมดทุกคนเลยนะครับ แต่ถ้าเข้าตาผมจริงๆนั้นมีนิโคลัสที่เล่นทั้งเกมรุกเกมรับดี ชนาธิปที่มีจังหวะการจ่ายบอลสวยๆอยู่หลายครั้ง แล้วก็ธีรศิลป์แดงดาผู้ยิงประตูชัยใส่ฮ่องกงนะครับ หลังไทยสยบฮ่องกงคาบ้านไปนั้น ทำให้มีแฟนฮ่องกงให้มีความสนใจอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ เราไปฟังคอมเมนต์กันได้เลยครับ เราไปเริ่มต้นคอมเมนต์ท่านแรกนะครับ คอมเมนต์ท่านแรกเลย ฟุตบอลไทยพัฒนาขึ้นมาก ทั้งความเร็ว เทคโนโลยี และก็องค์กร ฉันมั่นใจอย่างนั้น คอมเมนต์คนต่อมา คาดว่าช่องว่างด้านความแข็งแกร่งเท่าไทย และคาดว่าจะเล่นในบ้านสูสี อย่าคาดหวังในอนาคตนักเตะที่ยืมมาจะไม่ดีพอ คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลย ประเทศในเอเชียทั้งหมดกำลังก้าวหน้า แต่ฮ่องกงนั้นไม่มีความก้าวหน้าและถอยหลัง ในช่วง สองสาม ทศวรรษที่ผ่านมา การพูดถึงชัยชนะมันเป็นเรื่องง่าย และมันเป็นเรื่องยากที่จะทำประตูได้ด้วยซ้ำ คอมเมนต์ของคนถัดไปเลย แพ้จริงๆกับการแข่งขันกระชับมิตร คือสิ่งที่เรียกว่าสิ่งที่สำคัญคือการฝึกฝน เรียนรู้ในสนาม อย่างแรกคือทักษะพื้นฐาน การตระหนักคือพวกเขาไม่ยอมแพ้ ยุทธวิธีต้องมีคนจำนวนมากในการวิ่ง แต่พวกเขาไม่สามารถรับแรงกดดันที่บ้านได้ นี่ค่อนข้างน่าผิดหวัง ช่วง สิบ นาทีสุดท้าย เรามีแรงผลักดัน ฮ่องกงคงต้องทบทวนปัญหา คอมเมนต์ต่อไปได้กล่าวว่า นาทีสุดท้ายเพิ่งรู้จักวิธีโจมตีและข่มขู่คู่ต่อสู้ คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลย ปัจจุบันปีกซ้ายและปีกขวามีฝีมือที่สุดในฮ่องกงแล้ว คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลย ทำไมถึงเปลี่ยนตัวช้า คอมเมนต์และความเห็นต่อมาเลย ฮ่องกงอาจจะไม่ชนะไทเปในวันข้างหน้าได้ คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับ เกมครึ่งหลังมันน่าเศร้าอีกครั้งหนึ่ง ไปที่ความเห็นต่อมา โค้ชไม่ควรใช้ผู้เล่นต่างชาติมากเกินไป ที่แท้จริงแล้วมันจะเป็นการพัฒนาที่ยาวนานของฟุตบอลฮ่องกงหรือไม่ คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลย ไม่กี่วันก่อน ไทเปเล่นกับไทย ยิงไปสองประตู และไทเปก็อาจจะดีกว่าฮ่องกง แล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับด้านบนว่า วันนี้ไทเปไปเป็นแขกรับเชิญและชนะฟิลิปปินส์ได้ด้วย ความคิดเห็นถัดไปเลยครับ จบเกม thailand แฮนด์บอล มีสิทธิ์จะเป่าจุดโทษได้ คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลย ให้ฉันบอกคุณเกี่ยวกับเรื่องตลกของฟุตบอลฮ่องกงไหม คอมเมนต์ต่อมา มันเป็นความพ่ายแพ้อันรุ่งโรจน์ ความคิดเห็นถัดมา หากคุณไม่มีวิธีโต้กลับในแนวหน้า ส่วนป้องกันในแนวหลังก็ยังไม่ดีพอ คอมเมนต์ของท่านต่อไปนะครับ ทำไมคุณไม่ป้องกันให้ดีกว่านี้ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลย ไม่รู้จักวิธีการโต้กลับหรือไง คอมเมนต์ของท่านต่อไปเลยนะครับ โห ทำไมไทยถึงเล่นอย่างนี้ คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลยนะครับ ลุกให้มันเร็วๆหน่อยฮ่องกง มาที่ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับ นับว่าแพ้น้อยไป ไทยนั้นเตะบอลไม่ยั้งเอาเสียเลย คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ ทีมฮ่องกงน่าจะทบทวนการเล่นให้ดีๆ ไม่งั้นครั้งหน้าอาจจะแพ้ในครั้งต่อไปเรื่อยๆ คอมเมนต์ของคนถัดไปเลย จีนไทเปเสมอไทย สองสอง ถ้าคราวหน้าฮ่องกงถ้ามีโอกาสเล่นกับไทเป จะแพ้อย่างแน่นอน คนอื่นเขาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ส่วนฮ่องกงนั้นฟุตบอลก็อยู่กับที่ต่อไป คอมเมนต์ของท่านต่อมานะครับ ในความจริงประสิทธิภาพการโอนต่างชาติของผู้เล่นตัวจริงนี้ เมื่อพิจารณาระดับฟุตบอลฮ่องกงแล้ว ผมได้ดูทั้งสองเกม กับผลงานของทีมชาติเล่นกับทีมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของทั้งสองทีม คอมเมนต์ของคนต่อมาเลย ทีมฮ่องกงแพ้อุ่นเครื่องทั้งสองนัด กับเกมรุกที่ไม่ดีเอาเสียเลย ความเร็วของผู้เล่นเคลื่อนที่และผู้เล่นไทยนั้นล้ำหน้าไปอย่างสิ้นเชิง โชคดีที่โดนแค่ลูกเดียว ไม่เช่นนั้น ทีมฮ่องกงอาจจะมีโอกาสเสียประตูไม่รู้กี่ลูก สิ่งที่ดีที่สุดในตอนนี้คืออยู่กับโค้ชข้างๆ คอมเมนต์ของคนต่อไป ฮ่องกงศูนย์ ไทยหนึ่ง แต่ฉันอยากให้ฮ่องกงแพ้สัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ลูก อาจจะแพ้สักสี่ศูนย์ไปเลย คอมเมนต์ของท่านต่อไปเลยนะครับ ทีมฮ่องกงกำลังง่วง จะชนะเพียงเมียนมากัมพูชา มันน่าเศร้า แล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับด้านบนนี้ว่า ตอนนี้ทีมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นแข็งแกร่งมาก มีเพียงญี่ปุ่นจะต้องปรับปรุงให้ดีขึ้นเท่านั้น คอมเมนต์ของท่านต่อไปครับ หลงทางอีกแล้วฮ่องกง คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ ครั้งต่อไปที่เล่นเกมเหย้า ผู้ชมในสนามจะมากขึ้นกว่านี้อีก แล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบกับด้านบนนี้ว่า เครียดแทนเลย คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลยนะครับ ทีมฮ่องกงดูเหมือนจะวิ่งเป็นทีมมากขึ้น คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลยนะครับ ทีมฮ่องกงมีอัตราการครองบอลประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วนเกมรุกนั้นก็ทำเต็มที่ และก้าวไปข้างหน้าด้วยวิธีการเล่นแบบมือสมัครเล่นเท่านั้น ความคิดเห็นถัดไปเลย ฟุตบอลฮ่องกงต้องทำงานให้หนักต่อไป คอมเมนต์แฟนบอลฮ่องกงคนต่อมาเลย ฟุตบอลไทยเล่นได้ไม่เลวเลย คอมเมนต์แฟนบอลฮ่องกงของคนต่อมาเลยนะครับ ได้บอกว่า เพื่อนๆ มีใครรู้สึกหรือไม่ว่าเกมเหล่านี้ไม่ได้เป็นเกมที่เปิดโปงจังหวะในการรุกของแดนหน้า ครั้งแรกของแอนเดอร์สันก็ดีเลย อยากให้ฝึกวิธีการป้องกันเพื่อไปเล่นเอเชียนครับ แล้วนี่ก็เป็นคอมเมนต์สุดท้ายของแฟนบอลฮ่องกง หลังจากที่ไทยชนะคาบ้านฮ่องกงไป หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ดูเหมือนว่าทีมฮ่องกงจะไม่ดีพอสำหรับการเล่นกับจีนไทเป จบไปเลยนะครับทุกคนกับคอมเมนต์ทั้งหมดนี้ แล้วนี้ก็จะเป็นมุมมองให้ความเห็นบางส่วนของแฟนบอลฮ่องกงนะครับ ถ้าผมผิดพลาดประการใด ผมก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับทุกท่าน หากเพื่อนๆนั้นดูจบแล้วมีความเห็นกันอย่างไรบ้าง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ให้กับช่อง Start Comment ต่อไปด้วย แล้วสามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันได้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Start Comment ต่อไปด้วยนะครับ แล้วสามารถพบกันใหม่ได้ในคลิปถัดไปได้เลยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน